สวัสดีครับ อยู่กับช่องเสี่ย เขียวรถดั้มซิ่งครับ มาดูรถตกทางครับ จำเลยจำคานเลยบัน เออรถขาเท่ครับ รถไถดึงกับบ่เขินนะพี่น้อง จังบ่ มันจำแล้วมัน เททางครับ ทางก็แคบซ้ายก็ซ้ายบาน การเขาแล้วครับ รถไถครับคน กวดดึงบ่ขึ้น กำลังหาค้อนมา